หญิงคนหนึ่งโดนถูกเขาฆ่า ที่
อืม
งวดนี้มาอีกศูนย์
เอาแม่
แม่ฝันวันวันพระเลยวันนั้นอ่ะ
ถึงนี้เนาะ ฝันคือวันพระด้วยนะครับ
เออไปอยู่ในวัด
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube เบาสักคักโรจน์นะครับผมวิสุภาพร น้องนาเดียนะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้เรามาตามนะครับผม หลายท่านรอคอย
จ้ะ
นะครับผมหลายท่านก็รอติดตามว่าตอนไหนผมจะมาตามคนคนนี้นะครับผมคนนั้นก็คือ
แม่หอม
แม่ผมหอมนะครับผมเป็นผู้หญิงผมยาวนะครับที่มี มีองค์มา
ปัด
อยู่ด้วย
อืมจ้ะ
นะครับผมก็นะครับตามที่เราเคยได้ติดตามกันนะครับผมเรื่องของ โชคลาภนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลตะเคียนรามนะครับ ก็แนวทางงวดนี้ครับผมสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอฟ ซี บอกว่าไม่เห็นแม่ผมหอมนานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับผมว่านานๆมาทีนึงมักจะปัง นะครับผมก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็พาท่านผู้ชม ไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูบรรยากาศไปด้วยนะครับผม
นี่ที่นี่คืออำเภอภูสิงห์
ใช่ครับผมแล้วมาหาแม่เนี่ยอยู่ทุ่งนานะครับผมเพราะว่า
ช่วงบ่หันกับบ่ได้มากก็ว่าเพิ่นมีปัญหาเนาะคืออ่า
แม่น ช่วงหนึ่งก็ที่ผมได้หายไปก็คืออยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ศรีนี่อยู่อยู่ในเขตที่
อ่า พื้นที่
ยังไม่ปลอดภัย
จ้ะ
นะครับผมเราก็เลยได้ไม่ไม่ได้มาตามแม่นะครับผมแต่วันนี้ก็เพลาๆลงแล้วเราก็ได้เดินทางมาเลยนะครับผมก็ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ชมกันอยู่ที่ไหนบ้างก็คอมเมนต์ บอกกันด้วยนะท่านผู้ชมครับภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับ แนวทางงวดนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับผมแต่ว่าแม่เนี่ยฝันดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับหลายงวดที่ผ่านมาก็เข้า นะครับผมตามที่เราได้ติดตามกันนะครับ
แต่แม่ผมหอมแกจะไม่ค่อยอยู่บ้านได้บ่สัก แกเป็นคนขยัน
คนขยัน แมน
ขยันขยันขยันมากเลย อืม โอ้เขาทาได้เนาะคลองน้ำมาหาปลาบ่ หาปลาในคลอง
เป็นภาพบรรยากาศทุ่งนานะครับผม
บรรยากาศแบบบ้านๆเฮานี่แหละเออ
แบบบ้านๆนะครับ ทุ่งนาผมข้าวเขียวนะครับโอ้แถวนี้น้ำเยอะเนาะ
โอ้ทาง
สุดๆนะครับอยู่ตรงไหนเราก็ตามเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี
สายบูเนาะ เกิดมาเพื่อลุยจริงๆนี่บรรยากาศดีดีบ่ซักให้มาภูเขาพุ่นนะ
อืม
บรรยากาศรีวิวดีขนาดเลยพุ่นนะ
ตั้งกล้องตรงๆ
แต่ถ้าอยู่ทั้งผู้บ่บ่สักหรือจังใด
แม่เป็นผู้เลยนี่ อ้าวแม่เดินไปแล้ว
ถ้าแอบนี่ได้บ่
เห็นแล้วครับผมแม่ผมหอมนะครับเดินอยู่นะ โอ้ยคิดพอย่ำสิออกเด้
บ่มีหัวแล้ววะนี่แอบนี่นี่ แอบนี่ดิ อย่าเหยียบดอกไม้เขาเด้ปลูกตรงไหน ตรงนี้แหละ
ออกไปด้วยแล้วบ่เนี่ย
ถอยออกว่ะ
มีรถเข้ามาอีกไหมไม่มีเนาะ ไม่มีรถเข้ามาอีกเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะท่านผู้ชมนะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาแม่ผมหอมนะครับผมไปจุดธูปบอกกล่าวสถานที่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยตามความฝันแล้วก็จะจุดธูปตัวเลขด้วยขอโชคขอลาภกับเจ้าที่ตรงนี้อย่าลืมนะท่านผู้ชมครับเจ้าที่ตรงนี้นี่ให้โชคให้ลาภนะท่านผู้ชมครับ รางวัลใหญ่ผ่านมาแล้วนะครับก็มีนะตรงนี้นะครับผมที่เราได้เคยติดตามนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราไปตามต่องวดนะครับผมสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนานๆมาทีมักจะปังกับแม่ผมหอมคนมีองค์นะครับผมท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะท่านผู้ชมครับก็ ไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยครับท่านผู้ชมครับผมไปด้วยกันครับ ครับผมครับตอนนี้แม่ผมหอมจับธูปแล้วนะครับผม ตอนนี้แม่ผมหอมจับธูปเสี่ยงทายให้แล้วนะครับผมวันนี้จะมีการตามฝันแล้วก็จุดธูป
วันนี้ขอสามตัวหกตัว
โทรศัพท์
ตอนนี้เราไปขอกับ
แม่แม่ขอ
เจ้าที่ก่อนเนาะ เปิดภูมิเจ้าที่นะครับผม
สัก ห้างวดกันแล้วกันเจ้าที่อยู่ที่นี้
อืมขอสักห้างวด
เออสักห้างวด ให้เข้าได้ได้เจ้าที่จะได้ดูมาลำนะ
เออหมอลำพร้อมหมอลำพร้อมเสมอครับแม่
อืม
หมอลำเราพร้อมเสมอ
จะได้ จะได้เปิดเวทีมาลำตรงนี้แหละ
อืม
ที่สวยด้วยเนี่ยเอา
ครับ
ให้ดังระเบิดเถิดเทิงไปเลยเนาะ จุดอยู่บ่ทูบเนี่ย
จุดอยู่ครับแม่ จุดบอกเพิ่นหน่อย
มัน เตะไอเทียนนะมันจะดับบ่ดิ
อ๋อเทียนดับจุดเทียนธูปก็ได้ครับแม่ บอกกล่าวสถานที่นะ
เอาเวลามา เมื่อกี้ยังไม่มีลมมันนี่มีลมมาแล้ว
อืม ลมเปิดโชคเปิดลาภแล้วนี่
อืม สาธุเจ้าที่วันนี้ลูกขอ สถานที่ขอให้ เจ้าที่อยู่ที่นี้ให้เปิด
ไม่ได้ขออนุญาตใส่ไมค์ได้ไหม
ใช่ไหม สารวัตรกันนันก็อยู่ในนี่แหละ
อืม
เขากำลังทำกับข้าวขาย เขาว่า อย่ามาถ่ายหนูเด้อเขาว่าถ้าถ่ายเขาเด้อเขาว่าเออไม่ถ่ายหรอก ทีแรกแม่ก็นอนอยู่บ้านว่าเออว่าบอกไปนาแล้วแม่ว่าต้องไปที่นา
อืม
ไปก็มันมี ตรงนู้นมันมีเลี้ยวได้แต่ว่ามันทางมันลำบากล่ะไม่อยากให้เข้าไปมัน
อืม
เป็น ให้ ตลกเยอะ แล้วฝนตกอย่างนี้ด้วยอุ้ยน้ำเฉะทางเข้าไปอ่ะ เลยแม่ขี่รถมาทางนี้
ลมมาแล้วครับลมมาแล้ว
เนี่ย
มาทุกครั้งมีอะไรแปลกๆทุกทีตรงนี้เนาะ
ลมมาโอ้ย
อืมตอน
เมื่อวันก่อนฟ้าผ่าฝนตก
อืม
มาวันนี้ก็
สาธุ
เอาแม่สวดเสียงดังนะครับแม่
สาธุสาธุ ข้าพเจ้านางสิริวัลย์ในทองและนางแม่ผมหอมขอสถานที่ปู่ย่าตายายวันนี้สักครั้ง ลูกขอ ทำถ่ายคลิป YouTube เขามาทำขอสถานที่ตายาย ภูมิเจ้าที่ตรงนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิข้าพเจ้า ได้มา ไหว้ศาลตายายตรงนี้ขอให้ศาลตายายเปิดสถานที่ให้ลูกด้วย วันนี้ ลูกหลานขอมาทำอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีครั้งต่อไปก็ให้ปู่ย่าตายายจงบอกเลยลูกได้มา ยืมสถานที่
ของนี้ห้างวดซ้อนวะแม่
หางวดซ้อนเด้อปู่เด้อปู่ย่าตายาย
ขอห้างวดซ้อน ครับสาธุครับผมอ๋อมีจุดธูปเสียงทายด้วย
ได้งวดไปแล้วเนาะ
ครับผม
ห้าศูนย์ได้ไปแล้วหนึ่งศูนย์ห้าหรืออะไรห้าศูนย์นี่แหละ
ครับ ตอนนี้แม่จุดธูปนะผู้ชม ธูปตัวเลขนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นตัวไหน
เออขาเขาเออสวัสดีจ้า กำลังจะทำอะไรทำมก
อืม
สวัสดีแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สาธุสาธุสาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ
เสียดายเขาให้ทำไว้คือเจ้าค่ะ
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะมะอะอุนะโมพุทธายะนะ
เขาให้หาศูนย์สามเสียดายไม่ได้เลือกมา
สาธุ
ส
คือ
สาธุลูก
าธุ
โอ้
ขอวันนี้
มีที่ปักไหมล่ะแม่
นี่ปักตรงนี้ก็ได้นะ
ปักได้ไหม
เออกาเรื่อยเออจำเออ
ได้
วางเออกาโบงเออเออก็ระบายระบือกาเออ
อ่าได้นะ
เออ
อืมก็คือก็ขางเออระบายระบือกาเออเออ
วันนี้ วันนี้เจ้าที่
อืม ก็คือวาง
เขาจะให้อีกสามตัวให้ในทูบเลยวันนี้
อืม
คือกาบาย
เพราะ ไอ้
เออขอให้ลูกหลานเออลูกหลานมาก็ได้เออ
ไม่ เออขอ ขอห้างวดเด้อปู
อืม เออ
ขอห้างวด
ปูเจ้าที่อยู่ในนี้แหละเขาเรียกชื่ออะไรนะ
เออ โอ้จำคือไม่ได้อืม
ตะเปียงระนาเออเออนี่ตะเปียงระนานี่ตาเปี
ขอห้างวด
อืม
ยงระนา
กูฟังง่าเออ
เออเออ
ได้
กากูฟัง
นี่
ได้แล้วหนึ่งงวดเหลือ
ง่าเออ
เออ
สี่งวด นะครับ
ได้ได้เท่าไหร่แล้ว
ได้หนึ่งงวดแล้ว
ได้งวดแล้ว
ครับผม
ถูกว่าหนึ่งงวด
วันนี้ก็มาสองงวดครั้งที่สอง
อืม
ครับ
คือกายคือเลขมาจัดเนาะเออแม่คือ
เออ เออนี่เขาซื้อเขาเล่นสามตัว
แม่มาจัดเลขเออโอ้เสียดายเออ
ศูนย์
อืม
อืม แม่ซื้อหกเก้าตัวเดียวศูนย์หกเก้า ตัวเดียว
อืม ครับ
งวดแล้ว
เสียดายมากโอ้ทำไมให้ถูกเออถูกปูกายายสาร
เออ เออนี่วันนี้
ให้ลูกหลานถูกเออ
วันนี้แม่ผมหอมจะเอาเอง <laughs> เอา เอาใบหนึ่งใบแม่แม่ซื้อไว้แล้ว
อืม
ห้าศูนย์สาม
ครับ
เลขอะ
ออกเลขยาววังวังคำใบคือค่าของคำใบคือออกวังเออ
เลข อ่า เออวันที่วันโกนนี่แหละ
โอ้เสียดาย
เอานะพร้อม
ให้ให้ยายยายนี่แกอยู่แก
พร้อมหรือยัง ครับผม
ต้องให้เอาทำเลย
อ่ะสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแม่ผมหอมนะครับนานๆเราได้เจอกันที
จ้า
ก็เมื่อกี้ก็เนาะอย่างที่ดูในข่าวเนาะเราก็เลยไม่ได้มาตามแม่
ค่ะ
นะครับผมก็
อพยพ
ได้อพยพไหมแม่เมื่อกี้
อพยพ
อพยพ
ไม่อพยพไหม
ได้อพยพไหมแม่
ไม่ไม่ได้อพยพเลย
อ๋อ
คนอื่นเขาไปเงียบเลย
แม่อยู่บ้าน
แม่อยู่บ้าน
โอ
อ๋อไม่ไปไห้นเลย
ไม่ไปไหน
ศักดิ์สิทธิ์แน่
อืม
ผมเขาเยอะ
ว่า ว่าจะไปไหนไม่มีใครชวนไปก็เลยนายังไม่เสร็จก็เลยแม่ทำนาให้เสร็จ
อ๋อ
ก็เลยเสร็จแล้ว
ไม่ไปไหนเพราะรอทำนา
พอดีพอดีคนหนึ่งเขาอยู่ก็เลยจ้างมันไปให้ช่วยทำ
อืม
หมดไป สองสามพันสี่ห้าพัน แม่ก็ ถอนเอาเองมั่งดำเอาเองมั่งจ้างเขามั่งเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยจะมาใส่ปุ๋ยวันนี้
อืม
จ้ะ
แม่ครับเป็นยังไงบ้างแม่เจ้าภูมิเจ้าที่ข้างหลังข้างหลังเราเป็นยังไงบ้างแข็งไหมครับแม่
โอ้เขา
สัมผัสได้ไหม
แม่มีความรู้สึกสัมผัสได้ไหม
แม่สัมผัสไม่ได้อะเพราะแม่ไม่ได้มาทางนี้
อ๋อ
อ๋อ
อืม แต่ถ้าแม่อยู่บ้านสัมผัสได้
โอ
เพราะ
้
อ๋อ
ครูบาอาจารย์เขาเปิดให้
จ้ะ
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นของเขา
จ้ะ
อืม
อืม
แต่เรามาขอพื้นที่
เรา มาพึ่งพาบารมีเขา
อ่า
เคยมาเคยไหว้เคยอะไรแกเรื่อยเลย
อืม
ตอนนั้นก็มามาช่วยอันนี้เขา
ครับ
มาวันนั้นป่าร้องเลยแม่เนาะนะ
นี่เขา เออวันนั้นน่ะฟ้าร้องมา
ฟ้าเรา
ครับ
ขอ
นั่นเข้าห้าศูนย์หมดตอนนั้น
เออ
อ่า
หนึ่งเหรอหนึ่งห้าหนึ่ง
มันออกมันออกตามหมวดหลังเลยเนาะ
ออก
เออ
เออมันออกออก
ออกตามหลังนะ
เออออกตามหลัง
ก็แสดงว่า
อ่า
ก็ถือว่าหนึ่งงวดผ่านไปแล้ว
อ่า
เพราะว่าแม่บอกว่าจะให้ห้างวดซ้อน ตรงนี้
ว่าไอ้ มาขอเขาบารมีเขาที่ที่นี่นะเจ้าของเขาเขาได้
อืม อืม
เจ้าของเขาได้นี่คนทำโรงงานเลย
ได้เท่าไหร่นะแม่ตอนนั้น
ก็ได้สองแสน
โอ
สองแสน้ เนี่ยน้องชายคนเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เขาก็ถูกเท่าไหร่นะก็ได้ไปเที่ยว
ต่างประเทศ
เออต่อไปอะไรนะเมืองเหนืออะไร
โอ้ไปเหนือ
อ๋อ
เออเขาไป ไปอะไรนะชาวดอยอะไรเนี่ย
เอ่อ
อืมเชียงใหม่เชียงราย
เออเนาะ เออเชียงใหม่ <coughs>
ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีนะแม่เนาะครับผมก็ขอเวลาแม่นิดนึงนะครับผมพอดี
เออ
เรามาตามนะครับผมสำหรับแม่ผมหอม เอฟ ซี และท่านติดตามแล้วก็โทรมาถามผมอยู่บ่อยเลยทำไมไม่เห็นตามแม่ผมหอมสักที <laughs> ผมก็เลยว่าอ๋อช่วงนี้มัน ติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะนะครับผมแล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองก็เห็นเห็นเนาะ นะครับผม
แม่มีฝันบ่ถามฝันบ่เลย
อืม
มีฝันบ่แม่
หืม
ครับ
มีฝันบ่จ้ะ
โอ้ฝันน่ะแม่จำไม่ได้วันนั้นเป็นไปวัดวันหนึ่ง ฝันคลับคล้ายคลับคลาว่า ฝันเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งโดนถูกเขาฆ่า ที่นี่แม่ก็เดินมาก็ไม่เห็นศพเขาหาย
อืม ครับ
แต่เห็นแต่กระเป๋าเขาเปิดดูแล้วมีสร้อยคอหนึ่งหนึ่งสลึง
หนึ่งสลึงเป็นหนึ่งสลึง
เออแม่ก็ไม่กล้าเอามาของเขาเพราะเพราะของเขาเนาะ
อืม ครับ
ก็เลยเห็นสร้อยสร้อยอยู่ตรงที่เขาฆ่าแล้วแหละแต่ศพไม่เห็น
จ้ะ
อืม
เออเห็นสร้อยเขา
เห็นแต่สร้อยแต่ศพไม่เห็น
หนึ่งสลึง
ศูนย์ไม่มีมั้ง
ศูนย์จะมีไหมเนาะ
งว งวดนี้มัน มันจะมี
จะไม่ศูนย์แล้วแม่
มาอีกศูนย์
อ่ะแม่ทำไมถึงมั่นใจว่าศูนย์จะมาแม่มีความ
ศูนย์มาอีก
ศูนย์จะมาอีก
รู้สึกยังไง
เพราะสร้อยคอ
สร้อยอ๋อ
ไซโคโอใช่
เออสร้อย
ทำไมแม่รู้เพราะว่าตอนนี้เลขทูปมาแล้วศูนย์
ใช่
ฮะเหรอ ก็ไม่รู้ แม่ว่ามาศูนย์แน่นอนเลย
อืม คือแม่ฝันเห็นไม่เห็นศพแต่เห็นแต่กระเป๋า
ไม่เห็นศพแต่ได้ยินว่าเขาฆ่านะผู้หญิงมันมันไม่ยุไม่เยอะหรอก
เสียชีวิตไหมครับแม่
เหรอ
ก็เรียบร้อยเนาะ
ทีนี้ไปเห็นแต่กระเป๋าเขาก็เลยแม่ได้จับดูนะกระเป๋าเขาแล้วเปิดดูว่า
อืม อืม
แม่ไม่กล้าเอา
เป็นสร้อยทอง
ของเขาเป็นสร้อยทองสลึงหนึ่ง
อืม
เออ
ก็เลยแม่ก็เก็บเอาไว้ในกระเป๋าให้เขาคืนนะไม่กล้าขโมยเอาของเขาว่างี้
ครับ
อืม
อืม
ในฝันนะไม่ไม่กล้าเอานะ
จ้ะ
ครับ
<laughs> ตรงตรง ฝันก็อีกก็ไม่กล้าเอากลัวบาปอีกต่างหากโอ้ ในฝันนะมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม ครับ
กลัวเออในฝันนะไม่กล้าเอาของใครหรอก เห็น ถ้าเก็บสร้อยทองเก็บอะไรก็ไม่กล้าเอาซุก เออกลัวเขาเห็นว่างี้โอ้
อืม
แม่ ในฝันก็ยังกลัวอีก
อ่า
เกรงกลัวต่อบาปโอ้เปลก ก็เลยแม่ใจเขาว่าวันนั้นก็มาขอมาขอ อุ้ยพูดนะบนจะมาขอแต่เลขลาวนะ
อืม
อืม
ให้ไปแล้วไม่เอาเครื่องเมื่อเมื่อ
เสียดายเนาะ
<chuckles>
คืน ฝันนะครูแม่นะเขาเครื่องนะเขาเครื่องแม่ใจมากเลยไม่ซื้อให้เขา
อืม
อืม
ให้ตรงๆเลยอ่ะ
จ้ะ
แม่ก็ดึงไอ้ลอตเตอรี่นะเอาวันนี้ไอ้ไปซื้อเอานะ
อืม
เลขลาวก่อน
จ้ะ
ครับ
ยายสอดแกก็รู้แกก็นี่แกไม่ซื้อตามนะ
ได้กี่
อืม
บอกว่าเฮ้
ตัวแม่ ได้กี่ตัว
ไม่ได้เขาไม่ซื้อให้
แต่แม่ให้เขากี่ตัว
อืม
ให้ลอตเตอรี่ไงห้าศูนย์สามน่ะ
อืม
เธอให้ไปซื้อเอาก่อนเลขลาวว่างี้เอาเลขลาวแล้วก็
ครับ
แม่เห็นเลขเก้าตัวเดียวก็ว่าให้รูดเอาเลขเก้าน่ะให้วิ่งเอาว่างี้
อืม
เออแม่ก็ไม่รู้ว่าเก้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยให้เขาว่า ได้บอกยายสดให้แกวิ่งเอาเหอะเลขเก้าน่ะเพราะเราไม่มั่นใจว่ามันเป็นเลขเก้ามันคู่กับอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืม
เออมันออกมาเก้าห้า
อืม
ก็ห้าศูนย์สาม
แม่บอกแค่เลขเก้าตัวเดียว
เออแม่บอกเลขเก้าตัวเดียววันนั้นน่ะเขาก็มาขอเหลือเกินเนาะ
อืม
แกจะพูดเรื่องโทรศัพท์ก็แกจะมาขอแต่เรื่องหวยลาว
อืม
ทีนี้ไม่ไม่ให้แล้ว
<chuckles>
แกไม่ซื้อให้อะเสียใจมากเลย
เสียใจมากเลย
เออ น่าจะซื้อให้สัก ยี่สิบหรือสิบบาทอะไรก็ว่าไปเนาะ
อ่า เสียงดวงดูเนาะ
เสียดาย
เล็กๆน้อย
เขาเขาว่าเขาถูกหลายงวดเลยนะแม่ใจนะ
เนาะสามตัวเนาะ
ๆอืม
เขาถูกหลายงวดแล้ว
ครับ
เขาว่าเขาเอาเองเขาไม่ให้ใครเขาว่างี้ตอนนี้เขางดก่อน
อืม
อืมก็แล้วแต่เขา
อ่ะ แล้วความฝันของแม่ในคืนนั้นแม่ เป็นแนวทางของงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมที่จะถึงนี้นะ
เออแม่ฝันวันวันพระเลยวันนั้นอ่ะ
ฝันคือวันพระด้วยนะครับ
เออไปอยู่ในวัดื
อ ม
นั่นแหละแม่ฝัน
ได้สร้อย
เห็นสร้อยเขาอยู่ในกระเป๋านะ
อืม
เออ
เป่า
แต่ไอ้ที่น่ะ แต่ไปเห็นแวบๆเองผู้หญิงนะโดนฆ่าน่ะอืมเป็นผู้หญิง
อืม ผู้หญิงถ้าตีเป็นตัวเลขก็เป็นเลขห้าไหม
ไม่รู้สิ
บางคนก็ตีเป็นเลขห้าหรือว่าเลขสี่
ผู้หญิง เหรอ
แต่ผู้หญิงห้าบ่ผู้ชายสี่บ่
ตายถูกฆ่าก็ศูนย์เนาะ
เออเออปลอบใบสไลบูนเนาะ
ถูกฆ่าก็ศูนย์เนาะ
ศูนย์
ทีนี้
ผู้หญิง
แหละ
ฝันเห็น
ก็ห้า
แฟนเก่าแม่ตัดหญ้า เออ
อืม
ได้ตัวเกตัว
คนที่ตายไปแล้วน่ะ
ตัวเก่า
เลขตัวเก่าแน่นอนเลย
อ่า
ตัวเขาด้วยเหรอ
แฟน
เออ เห็นแกตัดหญ้านะฝันเห็นในฝันน่ะ
อืม
แกตายนานแล้ว
แต่ว่าตายอยู่แต่ว่าเราบ่เห็นศพ
เออเออนั่น
ปกติศพต้องมีสี่
มันเป็น
ศพมีสี่ตายเป็นศูนย์
อืม
เออเออนั่นแหละ
แต่แต่แต่เห็นแต่แต่แต่ตายรู้แต่ว่าตายแต่ว่า
รู้แต่ว่าตายเป็นผู้หญิง
เออรู้แต่ว่าตายเป็นผู้หญิงไม่เห็นศพ
แต่ไม่เห็นศพ อืม
เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็ห้า
อืม
แต่สี่น่าจะไม่ใช่เนาะแม่
ศูนย์ห้าหรือเปล่า
ศพศพไม่เห็น
ตัวเก่าจะมาอีกวะ
ตัวเก่ามาอีกบ่ไม่ไม่มันจะออกห้าศูนย์แล้วมันจะออกสี่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะแม่
สื่อ มันจะออกว่าอะไรเนี่ยมันจะออกไอ้ห้าศูนย์แล้วมันจะออกมาสี่ศูนย์แล้วมันจะลงต่ำเหรอ
อืม
วัน วัน
ผมว่า
ไม่เห็นเก่า
ผมว่าฝันเป็นจริงแล้วนี่
อืมเลขธูปมาหมด
เออ
เออเลขทูป
แล้วบ่ มาหมดแล้วบ่
เออมาเบิดแล้ว
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแม่ลุ้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้น
แม่บ่ได้แนมเบิ่งนี่เนาะ
แม่บ่
เออ
แม่ไม่ได้แนมเลย
บ่เห็นแม่บ่เห็นแม่
ว่าแม่นั่ง
แม่ไม่ได้มองเลยนะ
คนจับเอง
เออ
หรือจะมาตัวเก่าว่าแม่ขนลุกเลยตอนนี้นี่
เออ
อืม
สงสัยภูมิเจ้าที่เพิ่นเปิดโชคให้เราแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแม่ไม่ได้มองตัวเลขทูบนะครับ แต่ผมเห็นคนเดียวตอนนี้นี่
แต่แม่คือไปมัน
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มองเลย
อืม ไม่ได้มองเลยนะ
เดี๋ยวรอรอลุ้นด้วยกันแต่ว่า
อืม
ต้องตาม
แม่คิดว่าแม่ชอบไหมนี่
ฝัน แม่ชอบตัวตัวไหน
แม่ชอบเออ สามศูนย์กับสี่ศูนย์
อืม
สามศูนย์กับสี่ศูนย์แต่ว่าแม่มั่นใจว่างวดนี้ต้องมีศูนย์แน่นอน
อืม มีมีศูนย์ศูนย์ต้องมาแน่นอน
อืม
วิ่งศูนย์ได้
อ่าเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้แม่เขียนให้นะครับผม
เออ
อ่า
สำหรับแนวทางงวดนี้เนาะ ครับผมเป็นเลขของแม่ผมหอมนะครับผมแนวทางงวดนี้สิบหกสิงหาคมนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับผม
ต้องมีศูนย์แน่นอนงวดนี้
แล้วความฝันของแม่นะครับ เอฟ ซี และท่านก็น่าจะแปลเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นห้า
เออผู้หญิงอาจจะเป็นห้า
ผู้หญิงไม่ใช่อาจละเป็นห้าเนี่ยนะครับ
อ่าผู้หญิงห้าแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผู้หญิงเป็นห้า
แล้วก็ตายเราเป็นศูนย์
ตายก็ศูนย์นะครับ
เพราะไอ้คนคนที่ตายแล้วเขา เขาเกิดไอ้แฟนเขาเกิดพศสี่เก้าเก้า
ครับ
อืม เขาเกิดพศสี่เก้าเก้า ตอนนี้อายุเขาเท่าไหร่แล้ว เขาไอ้บวกลบคูณหารพศเขาที่ ถ้าไม่ให้
ไม่ให้แม่ว่า
ให้เก้าหกก็แล้วกันอันนี้เลขล่างเด้อ
อืม
เก้าหก
ครับ
ปังแน่นอนวันนี้
เลขไม่ซื้อเลยอันนี้ ให้เลขแม่ก็แล้วกัน
อ
โอ้ย
ื ม
อ่าแม่โชว์หน่อย
ไหนแม่
ลุ้นเลยลุ้นเลย
อุ้ย
ลุ้นเลย
โอ
เนี่ย
้
ไม่ให้เลขนี่แหละ
โอ้โห แม่มีตาทิพย์หรือเปล่านี่
เฮ้อไม่ได้มอง แม่เขียนเอาเองในอยู่ในใจ
อืม
แม่แม่แม่คิดอยู่ในใจ
เออผมลงด้วยให้ยาวๆ
ฮะ
ผมลงด้วยยาว
อ๋อมีคนอยากจะส่ง
เออเดี๋ยวก่อน
ๆอ่ะหันมาทางนี้หน่อยแม่
นี่นะครับผมเลขแม่นะครับ
ห้าศูนย์สาม เลขแม่ผมหอม
เดี๋ยวรบกวนแม่เขียนเลขทูปให้หน่อยเด้อเดี๋ยวผมจะบอกแล้วนะ
แม่เขียนข้างล่างได้ไหม
ศูนย์สองห้าครับผมเขียนให้หน่อยครับ
อ๋ อศูนย์สองห้า
โอ้ย
แต้มเดียวเนาะ
ศูนย์ สอง โอ้
เออเลข
<laughs>
เลขเนี่ยเลขมาแต่ศูนย์เลยเนาะ
เข้ากับความฝันของของแม่เลยนะที่ผมบอกว่า
วัด
เออ
ตายก็ศูนย์เนาะ
อืม
ผู้หญิงห้า
ผู้หญิงเป็นห้า
นะครับก็ใกล้เคียงกับเลขของแม่ด้วย
ใช่
เออ
นะครับผม ก็
สาม
นะครับผู้ชมนะครับผมความฝันของแม่นะครับผมแล้วก็เลขธูป นะครับแนวทางสิบหกสิงหาคมนี้นะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นหลายท่านคงจะประทับใจแล้วนะครับผมที่เราได้มาตามแม่ผมหอม
ยังไม่เขียนวันที่เลยเนาะ
อ่ะ
นะครับผม
แม่เขียนไม่เป็นบันที
อืม
วันที่เขียนหน่อย
เขียนเอาเอง
ครับผม แคปเลยนะท่านผู้ชมครับตัดเล่นเอา
เขียนบ่เขียนวันที่บ่
เขียน
เขียนแน่ ที่วันตัวนี้
อ่ะเขียนมัน
ดูผมแม่เนาะนะครับหลายท่านนะครับผมวินาทีสำคัญนะครับหลายท่านเป็นข้อสงสัย
หลายคนสงสัยแห้ง
ไขข้อสงสัยขนาดผมทำคลิปแม่
ว่าแม่ทำไมไม่ตัดผมอย่างนี้นะ
อืม อืม
ผมทำคลิปแม่มาหลายคลิปแล้วยังมีคนถามผมอีกว่าเป็น
อืม
เออ
ยังไงอะไรยังไงนะครับโทรมาสอบถาม
เออ
เขาว่า
ก็มี
แม่วันนั้นแม่ไปร้อยเอ็ดเออมีคนมากราบไหว้แม่ไอเอาดอกไม้มาไหว้ให้แม่ดูดวงดูชะตา <laughs> แม่ดูไม่เป็นว่างี้
อืม
เขาก็เลย
นะครับท่านผู้ชม
เขาหักดอกไม้มามาไหว้แม่ว่าดูไม่เป็น
มันก็ยาวเอาตัวน่ะ
ฮะ
เงาแล้วแม่เงามา
มันมันยาวมันบ่แบบมันยาวยาวออกมันเนาะ
เออ อืม
น่ะน่ะน่ะ
เงาออกเยอะแล้วนะครับ
ปกติน่ะมันจะ
อืม
อืม
กว่านี้
มันก็ยาวมาเรื่อย
เออ
ถ้า
อืม
ไอ้ถ้าแม่ถ้าแม่ผมหอมเขาปล่อยให้แม่ แม่จะทำบุญ
อืม
จะทำบุญให้แม่ผมหอม
อืม
อืม
เพราะพ่อแม่ยังไม่ได้ทำเอาชื่อเขามาใส่ยังไม่ได้ทำไม่ได้
ตอนที่ ผมแม่เป็นอย่างนี้เนี่ยแม่อายุเท่าไหร่แม่จำได้ไหมประ
ยังไม่ได้ทำบุญให้ไง
แม่อายุโอ้จำไม่ได้นะตอนนั้นต้องสามสิบกว่าบ่
ประมาณกี่ปี สามสิบกว่าค่อยมา
เริ่มเริ่มเป็นมาเลย
จำ
เริ่มเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เออ
องค์เริ่มมาอยู่ด้วยเลยนะ
ตอนนั้นนะ แม่แม่ว่า
เอาให้แกถือเลย
แม่จำได้แต่ว่าแม่แม่ไอ้แม่ แม่เสีย เท่าไหร่ห้าหนึ่งอ่ะ
อืม
แม่ผมแม่จะจะเป็นอ่ะ
อืม
อืม
เออแม่แม่แม่ ผมหอมเออแม่ของแม่นี่ก็เสีย ก็เลยจับมาใหญ่เลยที่นี่ว่าเอ๊ะผมผมมันมันเขาถักให้โบ ก็เลยเลยแม่ก็เด็ดทิ้งเนาะทีแรกแม่เด็ดทิ้งทิ้งอยู่ในไร่
อืม
อาทิตย์นี่แหละ
อืม
แม่ไปทำงานไอ้นาที่คันทะลักแม่ก็ทิ้ง ที่นี่คืนนั้นน่ะเจ้าของเขามาผู้ชายเนาะเขาว่า
อืม
เขาเขาว่าให้แต่งครูเอานะ มันจับเช้าหนึ่งในขนาดนี้นะนิ้วโป้อะ
อืม
อืม
จับในไทยทอยนี่อืมก็เลยแม่
จ้ะ
อืม
ไม่ได้เด็ดทิ้งเขาว่าให้แต่งเอาแต่งครู
อ่า จ้ะ
ครับ
เอา
อ่า
อืม
แม่
ผู้ชายนะ
แม่เอาผมเจิมเลขให้หน่อยแม่
เจิมเล็กยังไง
เจิมเลขที่เขียนไว้นะแม่ เปะเปะเตะไว้เขียนอ่ะผมเจิม
เอาผม เอาผมเขียนตัวเลข
เจิมอย่างเงี้ยนั่นแหละเจิมเออนั่นแหละ
อื
เออ
แม่แม่หันมานี่นะครับเออนั่นแหละถูกต้องเลย
ม
อ่ะ
แม่เขียนทีไรไม่เคยหลุดนะแบบนี้นะ
ห้า
เขียนลงดินก็เข้า
อืม
เขียนเนี่ยต้องออกแน่นอน
อืมออกแน่นอนนะครับผมผมที่ศักดิ์สิทธิ์ของแม่นะครับผมเจิมตัวเลขให้แล้วนะท่านผู้ชม
แม่ต้องออกแน่นอนทุกคน ผมแม่ เจิมตัวเลขเขียนเลข
ตัวนี้เลขทูบด้วยจากศูนย์สองห้า
อืม สาธุครับ
ตัวนี้ด้วยทุกคน
อืมนะเลข
เลข
อืม
แม่ก็ไม่ได้มองเลยว่ามัน
สวยเลย
อืมตรงกันด้วย
มันห้าสองศูนย์แล้ว
ตรงกันด้วย
ข้างล่างข้างบนนะแม่งวดเมื่อกี้เนี่ยห้าศูนย์กับสองห้า
ศูนย์ ฮะ
อืมเข้า
เออ
ล่างบนเลย
เป็นเลขตัวเดิม
เออ
ตัวเดิมด้วย
เดี๋ยวพาเอฟซี ไปดูเลขธูป
เป็นเลขตัวเดิมนะ
ครับ
จุดมาได้อย่างนี้
ไปโชว์นะครับ
ฝันเห็นแฟนเก่า
เออ
เลขทูปนะท่านผู้ชม
เลขตัวเก่า
ศูนย์มาอีก
อืม
แต่ไม่รู้มันมาล่างหรือบนเนี่ย
จ้ะ
อืม มันต้องมาแน่
โอ้สวยมากแม่ดูไหมนี่เลขทูปไหมชัดเจนเลยแม่
โอ้เนาะ
โอ้
โอ้เลขชัดเลยไม่มีไม่มีงอไม่มีอันนี้เลยเนาะ
สวยมากเลยเด้อ
อืมศูนย์สองห้าโอ้
ทูป
ไม่มีงอไม่มีเบี้ยว
เลขงวดงวดแล้วมันออกอะไรแปด
สอง สอง
แปดห้า
ห้าสองแปด
แปดห้าสอง
แปดห้า
แปดห้าสองแปด
แปดห้าสองโอ้
ครับ
สองห้ามันบอกพี่
จะแปดสองห้า
แปดห้าสอง
เออแปดห้าสองบอก
เออเออนั่นแหละ
ศูนย์สองห้าไม่มีเบี้ยวแม่ว่าไม่มี
แปดห้าสอง
เออ
เบี้ยวไม่มีอะไรเลย
กับห้าศูนย์
สวยจริงๆแม่เนาะ
เออ อืมสวย
โอ้รอจะนับ
ตายายเด้ออย่าลืมตายาย ตายายเดี๋ยวจะได้ดูมาลำ <laughs> มาลำซิ่งมาเล่นให้ดู ตายายเอ้ยถ้าตายายเปิดให้งวดนี้นะสงสัยดังเลยแหละ
อืมนะ
หมอลำนะได้ดูแน่
ขอให้งวดต่อไปเป็นงวดที่สองขอให้งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับผมแล้วก็งวดที่สาม
เออ ฮะ ก็เนี่ยตัวนี้แหละเขาให้
ต่อไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับผมสำหรับ
ถ้า ถ้าไม่ออกนะให้ตามไปเลยเด้อ
แม่ผมหอมนะครับท่านผู้ชมครับผม
ให้เขาตาม
ขึ้นแต้มเดียว
เพราะเอออันนี้เลขแม่เอง พอแม่จับให้วันนั้น รู้สึกว่าไอ้ พระตาตนอะไรนี่แม่แม่ได้ทองคาถาเขานะมาอาอุ นะมาอาอุที่นี่จับเลขนี่แหละ ลงสองใบนะแม่ใจเขาเอาไปใบหนึ่งแม่ก็เลยเอาใบหนึ่ง
อืม
เนี่ยแหละ
ตรงนี้เลย
แม่จับ
ห้าศูนย์สามเลขลาว
อืม
ห้าศูนย์สาม
ออกไปแล้วศูนย์สาม
ตามนั้นนะครับผมก็ขอบคุณแม่เนาะ
จ้า
นะครับผมสำหรับแนวทางงวดนี้นะครับผมสิบหก
มากครับ
จ้า
สิงหาคมครับผมขอให้ปังๆครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
แม่มาจาก
ครับ
เอฟซี
นาหรือ
ผมขอบคุณครับผม
นี่เลย
เห็นแต่งตัวแบบนี้ก็เลยมาจาก
เออมาจาก <laughs> มาทำนา
ขอให้ปังๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ
เราก็มาอยากให้แม่